ศิริพร อำไพพงษ์ ตอบกลับทันทีหลังลำไย ไหทองคำ โดนฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์เพลงโบว์รักสีดำ จากกรณีลำไย ไหทองคำ นักร้องลูกทุ่งชื่อดังถูกฟ้องร้องในคดีละเมิดลิขสิทธิ์มากกว่า 200 คดี จากกรณีการนำเพลงโบว์รักสีดำ ซึ่งขับร้องโดยศิริพร อำไพพงษ์ และแต่งโดยสุพันธ์ชื่นชม ไปใช้ในการแสดงคอนเสิร์ตทั้งในต่างประเทศหลายร้อยครั้ง ซึ่งเพลงดังกล่าวมีลิขสิทธิ์เป็นของบริษัท PGM Record นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่ผ่านช่อง YouTube โดยมีการบันทึกการแสดงไว้นั้น นายห้างประจักษ์ชัย ไหทองคำได้ออกมาให้สัมภาษณ์นายเอนเตอร์เทน ว่าไม่ถึงขนาดนั้นร้องเพลงเดียวโบว์รักสีดำ เขาไปแจ้งที่โรงพักจังหวัดนนทบุรี ร้อยวันพันปีเพลงนี้ไม่เคยฟ้อง แค่เป็นการกลั่นแกล้งกัน ถ้าฟ้องไม่ถึง 200 คดี ถือว่าเป็นการปั่นให้เขาถูกเกลียดชัง ต้องกลับไปฟ้องหมิ่นประมาท โบว์รักสีดำคนแต่งเพลงก็อยู่แถวบ้านอยู่ยโสธร เป็นครูบาอาจารย์ผม แต่พอดีขายให้ค่ายที่ผ่านมาไม่มีจับเรื่องลิขสิทธิ์กัน แต่พอลำไยร้องก็พุ่งเป้ามาที่ลำไย ตอนนี้ฝ่ายกฎหมายเรากำลังร่างฟ้องกลับคนให้ข่าว ทั้งที่เป็นคดีเดียว มีเหตุครั้งเดียว ที่มีหลักฐาน ให้ผู้ใหญ่ไปเจรจาเขาก็ไม่คุย จะเอา 3 ล้านไม่ลดต่ำกว่านี้ ตอนนี้เพิ่งมีหมายเดียวที่โรงพักบางบัวทองหรือบางใหญ่ แต่ที่บอก 200 คดี คือการใส่ร้ายป้ายสี นายห้างประจักษ์ชัยยังบอกอีกว่า เราพร้อมจบที่ศาลเราเคลียร์ทุกค่ายจ่ายหมดแล้ว ละเมิดศิลปินคนโน้นคนนี้ แจ้งมาในราคาที่สมควร แต่มีบางค่ายที่มีฝ่ายกฎหมายที่มีเจตนาไม่ไกล่เกลี่ยขู่กรรโชกทรัพย์ จะกลายเป็นการกลั่นแกล้ง ทั้งนี้ทางฝ่ายเจ้าของเพลงพี่นางศิริพร ซึ่งเป็นต้นฉบับเพลงโบว์รักสีดำได้ตอบถึงเรื่องดังกล่าวว่า เพิ่งทราบข่าวแต่ไม่รู้รายละเอียด เพราะเป็นเพียงศิลปินที่ร้องเพลง ไม่ได้ถือครองลิข